M4 เจมส์จิรายุ M5 ยาย่า M6 ณเดชน์ M7 ตั้มวรายุธ M8 เบลล่ารานี M9 ใหม่ดาวิกา
และรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สาขาขวัญใจมหาชน ได้แก่
ช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอแสดงความยินดีให้กับคุณ จิรายุตั้งศรีสุขครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ ขวัญใจมหาชนสำหรับปีนี้นะคะ คุณเจมส์จิรายุค่ะ
ขอขอบคุณ Nine Entertain Award มากนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากได้มาเมื่อ ปีก่อนหน้านี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางช่อง3ครับผมที่ให้โอกาสแล้วก็ผู้จัดทุกคนทุกท่านนะครับ ที่สั่งสอนผมมาอย่างดีนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่คอยสั่งสอนอบรมมา แล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ ที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ดีใจมากครับ น่ารักเหมือนกันครับ ขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเจมส์ครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ เราพลทหารทั้ง3คนนะครับที่มาร่วมประกาศกับ